พอเกิดการยิงผู้นำทางความคิดแนวอนุรักษ์นิยมคนก็ตั้งเลยว่าตกลงคนที่ยิงเนี่ยเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่าเป็นเสรีนิยมหรือเปล่าคนที่จุดชนวนนี้คนแรกก็ไม่ใช่ใครก็คือโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองนะบอกว่าคนยิงเนี่ย เป็น radical left ก็คือเป็นเสรีนิยมแบบสุดโต่งนั่นเองนะเป็นที่มาของข่าวนี้ว่ามือสังหารชาร์ลีเคิร์กสนับสนุนพรรคเดโมแครตหรือเปล่านะมีข้อมูลอะไรกันบ้างคือตอนแรกเนี่ย ก่อนที่จับตัวได้มันมีหลักฐานคือภาพจับกล้องวงจรปิดตอนที่เขาหนีนะครับเนี่ยนะเป็นภาพนี้ก่อนอ่าซึ่งคนก็เอาภาพที่เห็นเนี่ยไปเชื่อมโยงกับคนที่อยู่ในออนไลน์อื่นว่าไอ้รองเท้าแบบนี้คนนี้ใส่นะคนนี้หรือเปล่าหรือแบบแบบนี้นะฮะ และที่สำคัญก็คือคนที่อยู่ด้านล่างที่ใส่เสื้อสีแดงเนี่ยนะครับเขาบอกว่าอาจจะใช่คนสังหารหรือเปล่านะแล้วไปดูสังเกตเสื้อเขาเนี่ย มันมีคำว่า Salt Lake ดี เอส เอ อยู่ ดี เอส เอ เนี่ยย่อมาจาก Democratic Socialist of America นะเป็นองค์กรการเมืองที่สนับสนุนแนวคิดแบบซ้ายจนถึงซ้ายจัดเลยนะครับเป็น Socialist นั่นเองนะครับบอกคนนี้เป็นคนฆ่าเพราะคนนี้ อยู่ที่ยูทาห์ด้วยนะครับอ่าแล้วรูปร่างเนี่ยคล้ายๆกับภาพที่แชร์กันนะครับ แล้วก็มีการเชื่อมโยงไปที่กลุ่ม ดี เอส เอ นี่อีกครั้งหนึ่งเห็นภาพเนี้ยคนที่ใส่หมวกคล้ายๆในรูปเนี่ยนะฮะไปพูดในงานของ Democratic Socialist of America นะก็เลยบอกว่าคนนี้น่าจะเป็นไปได้ว่าเป็นคนลอบสังหารแต่ตอนหลังก็มีการตรวจสอบตกลงคนนี้ ไม่ใช่ไทเลอร์โรบินสันนะครับเขาชื่อว่าแมตตี้แจ็คสันคนละคนนะครับแล้วก็ทาง fact checker ต่างประเทศเขาก็ใช้เครื่องมือด้วยนะว่าตกลง คนเดียวกันไหมนะครับใช้เครื่องมือที่ว่า Amazon Rekognition นะครับเอาภาพคนสองคนนี้มาเทียบนะตอนนี้จับกลุ่มได้แล้วมาเทียบ ทางเครื่องมือก็บอกไม่ใช่คนเดียวกันนะครับดูแล้วน่าจะคนละคนชัดเจนนะครับ คนนี้นะคนเดียวกันไหมนะครับก็ไม่ใช่อีกนะคนนี้ชื่อว่าแจ็คเบลโลนะครับอยู่เมืองยูทาห์ก็จริงนะแต่ว่าไม่ใช่คนสังหารนะครับคนละคนนะครับดังนั้นการเชื่อมโยงทางคนสังหารกับทางหน่วยงานที่เรียกว่า Democratic Socialist of America ก็ไม่จริงนะครับ และเนี่ยนะฮะคือกว่าจะจับได้นะใช้เวลาสามสิบสามชั่วโมงนะครับ คือคนที่เห็นเบาะแสคนแรกก็คือพ่อของผู้ก่อเหตุนั่นเองนะไปเห็นภาพนี้ทางสื่อ นะก็คิดว่าเนี่ยลูกชายตัวเองละก็เอาไปปรึกษากับทางบาทหลวงประจำท้องถิ่น ก็จะมีการประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มตัวสำเร็จในวันที่สิบสองกันยายน ซึ่งต้องบอกเลยว่า ไม่น่าเชื่อนะดูประวัติเขาแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะกลายเป็น ผู้ก่อเหตุได้นะเขาไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมใดๆแล้วประวัติการศึกษาเนี่ยก็คือเป็นเด็กที่ เรียนเก่งมากๆชั้นหัวกะทิเลยนะครับในผลการเรียนในระดับมัธยมก็คือ percentile ที่เก้าสิบเก้านะของระดับทั้งประเทศนะครับ ก็เรียกว่าระดับหัวกะทิของประเทศนะฮะ ภาพนี้คือเป็นมาจาก Account Facebook ของแม่เขาคือตอนที่เขาได้รับทุนจาก Utah State University นะครับ ได้เรียนจนจบเลยนะคือนักเรียนทุนนี่เองนะ แต่สุดท้ายแล้วเขาไปเรียนที่มหาลัยนี้แค่เทอมเดียวแล้วก็ drop ออกมา ตอนหลังก็ไปเรียนสายเหมือนวิชาชีพที่วิทยาลัย Dixie Technical College ตอนนี้อยู่ชั้นปีที่สามนะครับ แล้วถามว่าเขาเป็นคนแนวคิดแบบไหนคือบ้านเขาเนี่ย คือคุณย่าหรือคุณยายเขาบอกว่าเป็น MAGA ทั้งบ้านเป็นรีพับลิกันหมดเลยยกเว้นตัวเขาโดยเฉพาะหลังจากเข้ามหาลัยเนี่ยแนวคิดเขาเริ่มเปลี่ยนไปทางเสรีนิยมมากขึ้นแล้วปัจจุบันก็คบหากับสตรีข้ามเพศนะครับอ่าเป็นชายแต่งหญิงนั่นเองคนทางขวานะตอนแรกนึกว่าคนนึกว่าคนเดียวกันนะไม่ใช่นี่คือเป็นเหมือน roommate เป็นแฟนเขานะชื่อแลนด์วิกนะครับคนนี้ เป็นสตรีข้ามเพศที่กำลังจะผ่าตัดจากชายเป็นหญิงนั่นเองนะครับ นี่ก็คือชีวิตของเขานะ แต่ต่อให้เขามีแนวคิดแบบเสรีนิยมนะครับแต่ถามว่าเขาสนับสนุนเดโมแครตไหมก็ต้องไปดูหลักฐานชัดเจนก็คือตอนที่เขาขอสิทธิ์ในการเลือกตั้งอันนี้ของอเมริกาเขาต้องระบุด้วยว่ามีแนวคิดสนับสนุนพรรคการเมืองใดนะครับในช่องที่ให้เขียนพรรคที่สนับสนุนเขาเขียนว่าไม่ระบุนะที่วงไว้ก็คือไม่ได้ระบุว่าสนับสนุนพรรคไหนเป็นพิเศษนะครับ และสถานะการเลือกตั้งเขาคือ inactive voter คือการเลือกตั้งทั่วไปสองครั้งที่ผ่านมาเขาไม่ได้ไปเลือกตั้งเลยนะครับก็คือส่วนตัวไม่สนับสนุนพรรคใดแล้วการเลือกตั้งเขาไม่ไม่สนใจด้วยนะ ดังนั้นจะบอกว่าเขาสนับสนุนพรรคเดโมแครตก็ไม่มีหลักฐานที่ชี้ชัดนั่นเองนะครับ